สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดักดราม่าแนนนี่ เกิร์ลลี่เบอร์รี่อุ้มท้องห้าเดือนยกน้ำหนักแฟนคลับแอบเป็นห่วงเป็นอีกหนึ่งสาวที่ใช้ชีวิตส่วนหนึ่งอยู่กับการออกกำลังกายมาโดยตลอดและล่าสุดแม้จะขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่แต่สาวแนนนี่ภัทรนันดีรัศมีหรือแนนนี่ เกิร์ลลี่เบอร์รี่ก็ยังดูแลตัวเองดูแลรูปร่างอย่างดีเพราะทุกวันนี้ถึงแม้ว่าท้องจะเริ่มโตขึ้นเธอก็ยังออกกำลังกายเบาๆอย่างล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพตัวเองเข้ายิมและมีคลิปที่ยกน้ำหนักพร้อมระบุแคปชั่นว่า Five months pregnant in a couple days look at that baby bump พุงพุงพุงตอนนี้เริ่มจะแยกออกละว่าท้องนะไม่ใช่อิ่มและงานนี้ก็มีดักดราม่าไว้ด้วยปลอคนท้องออกกำลังกายได้นะคะอะไรที่เคยทำอยู่แล้วทำได้ค่ะแต่น้ำหนักที่ใช้คือเบาลงเกินครึ่งยกแบบแค่ยังคงให้แฮมสตริงและหลังแข็งแรงรอรับน้ำหนักเบบี้นะคะจะได้ไม่มีปัญหาปวดหลังปวดขาตอนท้องใหญ่นะแต่ยังไงก็ยังมีแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงบอกว่ามันหนักไปไหมคะระวังระวังหน่อยนะคะทางด้านแนนนี่ก็ตอบทันทีเลยครับว่าเบากว่าที่เคยยกเยอะมากค่ะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนและต้องมีโค้ชค่ะถ้าเคยทำอยู่แล้วทำได้ค่ะถ้าไม่เคยทำไม่แนะนำนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ